ที่มีวิชาอาคมส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าจะเป็นใครทั้งสิ้นต้องผ่านการฝึกปฏิบัติบำเพ็ญเพียรเพื่อเพิ่มพูนพลังสมาธิให้วิชาอาคมนั้นๆที่ตนเองท่องบ่นมีพลานุภาพความเข้มขลังมากขึ้นถึงจะสามารถใช้งานได้ตามที่ใจปรารถนาไม่ใช่ว่าจะท่องจำเพียงแค่บทอาคมแล้วก็จะใช้งานได้เลยไม่ต้องแปลกใจว่าผู้คนในสมัยก่อนถึงได้มีวิชาอาคมกันได้อย่างเข้มขลังเพราะว่าจิตของคนในสมัยนั้น จะละเอียดอ่อนมีความสงบจนเกิดสมาธิได้ดีกว่าด้วยไม่มีสิ่งรบกวนรอบข้างให้จิตใจไขว้เขวออกจากสมาธิได้เช่นเดียวกันกับเสือทบเองก็เช่นกันที่ก็เอาตัวเองเข้าไปหลบลี้หนีความบุญวายอยู่ในถ้ำอันเงียบสงบท่ามกลางป่าเขาห่างไกลผู้คนเพียงลําพังอยู่ร่วมหลายปีตั้งแต่หนุม่มเพราะความที่เสือทบเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อนมีงูงทั้งเป็นคนเฉยเฉยไม่ค่อยพูดจา ทำให้มักจะถูกลังแกอยู่เป็นประจำก็เลยกลายเป็นคนที่ชอบฝักใฝ่ในเรื่องของวิชาอาคมเหมือนก,นกันกับชาวบ้านผู้คนทั่วไปในสมัยนั้นอยู่แล้วซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่มันอาจจะทําให้คนที่อ่อนแออย่างเสือทบมีอะไรสักอย่างที่จะทําให้ตนเองนั้นดูเหนือกว่าคนอื่นๆและจะได้เป็นที่ยำเกรงไม่ให้มีใครมาลังแกได้ไง่ายๆอีกเพียงแค่ใช้เวลาในการที่เข้ามาอาศัยอยู่ในถำ้ำฝึกปือเพื่อเพิ่มพลพลังสมาธิจิต ให้เกิดเป็นพลังด้วยอาคมที่เข้มขลังขึ้นมาก็เลยตัดใจตัดขาดจากญาติมิตรพี่น้องและผูกคนนับตั้งแต่นั้นเพราะญาติพี่น้องเองก็ไม่ค่อยจะมีใครให้ความสนใจมากนักที่ตัวของเสือทบเองนั้นก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรแน่ตั้งแต่ที่พ่อแม่ของตนเองได้ตายจากไปมีเพียงแค่ชาวบ้านกับญาติญาติที่มีอายุเท่านั้นที่รู้ว่าเสือทบถูกพ่อแม่เก็บออกมาเลี้ยงตั้งแต่ยังเด็กนั่นเอง ไม่ได้เป็นลูกเป็นหลานแท้ๆของตนด้วยซ้ำไม่มีใครรู้หัวนอนปลายเท้าว่าเป็นลูกเต่าเหล่าใครมาจากไหนและกะคงจะไม่มีญาติพี่น้องหรือชาวบ้านคนไหนรู้อีกนั่นแหละว่าพ่อแม่ของเสือทบที่ตายไปแล้วทั้งคู่รับเอาเด็กที่เป็นลูกของเสือป่นข่าที่ถูกเจ้าหน้าที่ตามล่าจนบาดเจ็บมาเลี้ยงขณะที่พ่อกับแม่เข้าไปหาเก็บเอาของป่าโดยพ่อกับแม่ก็ไม่รู้ว่าผู้ที่อุ้มเด็กมานั่น เป็นโจรปล่นฆ่าซะด้วยซ้ำเห็นแต่บอกว่าถูกโจรปล่นระหว่างทางที่เดินทางมาจนเมียถูกฆ่าตายและตนเองบาดเจ็บถูกยิงหลายจุดแต่กระกลันใจอุ้มเอาลูกแหกวงกระสุนหนีมาได้จึงได้มอบลูกชายให้ไว้รับเลี้ยงดูเพราะดูท่าว่าตนเองจะไม่รอดแน่ก่อนที่คนผู้นั้นจะพาเอาล่างที่อาเลือดเดินโซซัดโซเซหายข่าป่าไปด้วยความที่ทั้งสองไม่มีลูก จึงได้เลี้ยงดูเสือทบเหมือนเป็นลูกของตนเองแท้ๆเลื่อยมาด้วยความรักซึ่งนั่นมันเป็นเรื่องที่ลึกลับซับซ้อนที่เสือทบเองก็คงจะไม่มีทางที่จะได้รับรู้อีกต่อไปและผู้เป็นพ่อที่รับเลี้ยงมานั้นเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมมากคนหนึ่งในหมู่บ้านเพราะว่าเคยบวชล่ำเลียนและออกทุดงตามพระอาจารย์มาตั้งแต่บวชเป็นสามเณรก่อนจะศึกออกมาอยู่กินกับผู้เป็นแม่เมื่ออายุรวม30ปล,ปลายเข้าไปแล้ว เสือทบก็เลยมีโอกาสได้มีวิชาอาคมที่พ่อถ่ายทอดให้จนหมดสิ้นเพราะเห็นว่าเสือทบมักจะถูกลังแกอยอู่เสมอไม่เว้นแม้แต่ลูกหลานของผู้เป็นพ่อเองที่ไม่มีใครห่ามปรามแม้แต่คนเดียวนั่นเป็นสิ่งเดียวที่จะทําให้เสือทบสามารถจะดูแลตนเองได้ในยามที่จะต้องอยู่ลําพังหากว่าไม่มีพ่อแม่นั้นอยู่แล้วและนั่นก็เหมือนกับว่าพ่อจะู้ล่วงหน้าจนสุดท้ายทั้งพ่อและแม่ ก็มาตายจากไปจริงๆก่อนวัยอันควรจวบจนกระทั่งเสือทบหนีเข้าป่ามาอาศัยอยู่ในถ้ำได้ถึงวัยอันควรแล้วก็อยากจะออกไปใช้ชีวิตเหมือนกันกันกบชาวบ้านทั่วๆไปวิชาอาคมกับจิตที่เข็มแข็งมากขึ้นบวกกับอายุในวัย30กว่าทําให้เสือทบไม่ได้รู้สึกว่าตนเองนั้นต้องกลัวกับอะไรอีกต่อไปทั้งสิน้นก็เอ่ยปากสั่งถ้ำล่ำลาที่พักอาศัยมารวมสิบกว่าปี อย่างสงบด้วยความอาลัยแต่ชีวิตของตนก็ต้องดําเนินต่อไปจะมาอยู่เป็นฤาษีชีภัยในป่าแบบนี้ก็คงจะไม่ใช่จึงออกเดินทางมุ่งหน้าออกจากป่าแบบไม่รู้ทิศทางไปถึงไหนก็ที่นั่นแหละจะเป็นที่ที่ตนจะปักหลักใช้ชีวิตเหมือนคนทั่ว,วไปและคงจะไม่คิดย้อนกลับไปที่หมู่บ้านเดิมอย่างเด็ดขาดแต่ด้วยสภาพของคนที่อยู่ป่ามานานผมเผาหนวดเขาที่ใช้แค่คมไผ่ลวก ตัดกันออกเพียงเท่านั้นแต่มันก็ยังดูลกลุงลังเหมือนกับคนบ้าบวกกับเสื้อผ้าที่มีไว้เปลี่ยนเพียงไม่กี่ชุดจนขาดลุงลิงก็ยิ่งทำให้ดูไม่เข้าหูเข้าตาของผู้คนที่พบเห็นไปทางไหนก็ถูกไล่ถูกขว้างป้าเหมือนหมูเหมือนหมาหวังจะออกมาใช้ชีวิตเหมือนกับคนทั่วๆไปแต่กลับต้องมาเจอเข้ากับเรื่องซ้ำ้ายไม่มีใครต้อนรับเข้าไปอีกออกจากป่ามาหลายวันก็เกิดอาการหิวโหยขึ้นมา ก็เลยไปหยิบฉวยเอาพผืชสวนผล,ลไม้ของชาวบ้านมากินไม่ได้บอกได้กล่าวเจ้าของเพราะว่าตอนอยู่ในป่าจะหยิบฉวยอะไรมากินก็ไม่ต้องบอกใครแต่ที่นั่นกับถูกชาวบ้านเอาไม้กระบองไล่ตีเหลากับว่าเสือทบนั้นไม่ใช่คนด้วยสภาพที่เหมือนคนบ้านนั่นเองแต่เสือทบก็ไม่ได้โตตอบอะไรเพียงแค่เดินหนีเฉยๆไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดหรือว่าหวาดกลัวใดๆทั้งสิน้นกับยิ่งทําให้ชาวบ้านที่นั่น ยิงเดือดดานพ่อเหมือนกับว่ามันท,าท้าทายยิ่งไล่ยิ่งดูด่าตะคอกกับไม่ได้ทําให้เสือทบสะดุ้งสะเทือนทั้งไม้กระบองก็ไม่ได้ทําให้เสือทบเข็ดขยาดอะไรได้ก็เลยใช้มีดใช้ดาบปลายฟันเพื่อจะให้เสือทบหนีไปไกลๆเพราะกลัวว่าจะมาทาร้ายลูกหลานของตนเข้านั่นแหละถึงได้รู้ว่าคนที่ชาวบ้านนั้นคิดว่าเป็นคนบ้านั้นหนังเหนียวก็เลยกลายเป็นกับว่าชาวบ้านยิ่งหวาดกลัวเข้าไปใหญ่ เพราะไม่สามารถจะทำอะไรกับเสือทบได้สุดท้ายก็เลยถูกชาวบ้านร่วมกันใช้ปืนใช้มีดขับไล่ให้ออกไปจากหมู่บ้านเสือทบจึงได้ตัดสินใจออกจากหมู่บ้านเพราะคงจะอยู่ที่นี่ต่อไปอย่างลำบากแน่ดูแล้วไม่มีใครต้อนรับแม้แต่คนเดียวและคิดในใจว่าคงจะไปทำมาหากินอะไรเหมือนกับชาวบ้านไม่ได้ซะแล้วระหว่างทางก็ยังแอบไปขโมยเอาเสื้อผ้าของชาวบ้านมาใส่และเอาผ้าขา,มาวม้าโผกหวัวกันผมเผาที่หลงลัง หยิบฉวยเอามีดปลาของชาวบ้านติดมือกลับมาด้วยเดินทางตรงดิ่งกลับไปที่หมู่บ้านเดิมของตนเองทั้งที่ก็ไม่อยากจะกลับไปตั้งแต่แรกแต่เสือทบคิดว่ายังไงเสือก็ยังมีญาติที่ยังอาศัยอยู่ที่นั่นคงจะไม่เลวร้ายไปกว่านี้แน่แต่เสือทบนั้นกลับคิดผิดถนัดเพราะบัดน,นี้ชาวบ้านรู้กันหมดแล้วว่าเสือทบไม่ได้มีญาติพี่น้องอยู่ที่นั่นจริงๆเพราะว่าเป็นเด็กที่ถูกเก็บเอามาเลี้ยงและแม้ว่าเวลาผ่านไปมีอายุกันมากขึ้น แต่คนรุ่นเดียวกันกันกบเสือทบที่ไม่ชอบเสือทบมาแต่เดิมอยู่แล้วและครั้งนี้เสือทบกลับมาที่หมู่บ้านพร้อมกับพรกมีดพะติดตัวกลับมาด้วยก็เลยถูกชาวบ้านพวกนั้นลุมทำร้ายเขาอีกพวกคงคิดว่าเสือทบนั้นจะกลับไปทำร้ายหรือไม่ก็อาจจะคิดไม่ดีกับชาวบ้านแต่ว่าครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมเพราะว่าคนพวกนั้นไม่สามารถจะทำอะไรเสือทบได้และเสือทบเองก็คงไม่ยอมอยู่เฉยๆเหมือนในอดีต ใช้มีดพระติ่ติดมือมาด้วยฟาดฟันออกไปสุดแรงไปที่ล่างของคนที่อยู่ใกล้ที่สุดขมมีดฝังเข้าไปที่การคอเลือดทะลักนอนดินพล่านขาดใจตายคาที่คอที่เกือบขาดทำเอาคนพวกนั้นถึงกับพังะเหตุการณ์ยิ่งชนลมุนมากขึ้นชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์และคนที่ส่งเสียงร้องกันวุ่นวายคว้วามีดคว้าปืนวิ่งเข้าหาเสือทบที่ยังตกตะลึงกับการกระทําของตนเองเช่นกันทั้งคมมีดทั้งกระสุนปืน เพราะต้องการจะหยุดเสือทบให้ได้แต่มันกลับไม่ได้ละคายผิวของเสือทบแม้แต่น้อยและยิ่งทําให้เสือทบกลับเปลี่ยนเป็นความรู้สึกชิงชังและโกรธแค้นที่แม้จะไปที่ไหนๆก็ไม่มีใครต้อนรับแถมพลั้งมือฆ่าคนตายไปแล้วด้วยสายเลือดโจรยังพุ่งพล่านอยู่ในล่างยังไงลูกเสือก็ยังเป็นเสือเสือทบไล่ฟันชาวบ้านที่นั่นบาดเจ็บและตายไปสีห้าคนคมมีดและกระสุนปืนยิ่งทำอะไรเสือทบไม่ได้ ก็ยิงทาให้ชาวบ้านพากันหวาดกลัวหนีตายกันวุ่นไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เสือทบอีกสุดท้ายเสือทบก็วิ่งออกจากหมู่บ้านอย่างบ้าคลั่งทั้งเสียใจและข่งแ้นโกรธเคืองไปด้วยละคนกันจิตเริ่มฟุ้งซ่านกลายเป็นคนที่มีจิตใจอัมหิตขึ้นไปคิดว่าบาัดนี้ตนคงเป็นคนดีไม่ได้แล้วเสือทบผันชีวิตไปเป็นโจรปล้นฆ่าเต็มตัวเริ่มจากความหิวโหวยจะไปขอใครกินก็คงจะไม่มีใครให้ ก็เลยออกป่นจี้เมื่อมีการขัดขืนก็นยิงโมโหฆ่าคนตายขามือแบบไม่มีอาการสะทกสะทานใดๆเพราะตอนไม่เคยได้รับความเมตตาจากใครทั้งสิ้นอยู่แล้วจากที่ใช้มีดพระก็หันไปใช้ปืนของชาวบ้านที่ฆ่าตายติดมือไปด้วยทุกๆทีเสือทบไม่มีลูกสมุนป่นฆ่าไม่ปานี้เพียงแค่ตัวคนเดียวแค่นั้นก็เพียงพอให้ชาวบ้านหวาดกลัวขวัญกระเจิงกันไปหมดแล้ว เพราะว่าเสือทบขึ้นชื่อถึงความโหดเหี้ยมไม่เคยปานีใครหากไม่อยากตายใครถูกป่นก็อย่าได้ขัดขืนเป็นอันขาดรู้จักเสือทบกันด้วยล่างที่เดินทื่อเข้ามาตัวคนเดียวด้วยดวงตาที่แข็งกร้าวพร้อมกับปืนที่อยู่ในมืออยากได้อะไรก็คงต้องปล่อยให้หยิบฉวยเอาไปจนชื่อเสียงของเสือทบกระจายไปทั่วไกลหลายจังหวัดที่เสือทบเหยียบย่ำเข้าไปถึง เสือทบไม่ต้องการล่ำรวยจากการปล้นฆ่าเหมือนเสือทั่วไปหากแต่จะปล้นเพื่อจะกินอยู่ใช้ใจ่ายไปวันวันแบบไม่มีจุดหมายเพราะไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรไว้ตั้งแต่แรกและไม่มีจุดหมายอะไรทั้งสิน้นจนถูกเจ้าหน้าที่ที่ตามล่าอย่างไม่หยุดยัง้งประทะกับเจ้าหน้าที่ก็นับครั้งไม่ถ้วนเพราะไม่เกรงกลัวใครจนหนีไปได้ทุกครั้งขึ้นชื่อเรื่องมหาอุดหนังเหนียวและวิชาอาคมซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เคยเจอโจรประเภทนี้อยู่บ่อย ก็เลยมีวิธีที่จะจัดการกับโจรพวกนี้ด้วยอาคมล้างอาคมด้วยกันจนเสือทบถูกกระสุนอาคมล้างอาถรรพ์ของพระเกจิอาจารย์ที่มีพลังจิตอาคมเข้มขลังกว่ามากจากเจ้าหน้าที่ที่เคยใช้มาแล้วกับโจรจอมขมังเวทหลายลายแต่ก็หนีหลอดหากระสุนและฝ่าวงล้อมเจ้าหน้าที่หนีไปได้อีกกระสุนฝังล่างบาดเจ็บไม่สามารถจะพาเอาออกมาได้ต้องกระเสือกระสนหนีย้อนกลับถิ่นเดิม ของตนหายไปในที่สุดเสือทบกับปฏิธรรมเดิมที่เคยอาศัยอยู่มาร่วมสิบกว่าปีหมกตัวเงียบอยู่ในนั้นด้วยการสั่งเสียลำลาอีกครั้งว่าหากว่าตนหลอดตายไปได้ในครั้งนี้ก็คงต้องหันกลับไปทำความดีบ้างเพราะได้สร้างเวรกรรมมามากเกินพอแล้วแต่คําสั่งเสียครั้งสุดท้ายไม่รู้ว่าเกิดผลอย่างไรกับเสือทบบ้างและได้มีโอกาสได้กลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้หรือไม่ เพราะไม่มีใครได้ยินชื่อเสือทบหรือเห็นหน้าขาตาเสือทบอีกเลยนับแต่นั้น